ข่าวดวง1นาทีประจำวันพฤหัสที่ 10 เมษายน 2568 ลัคนาราศีเมษจะมีความสำเร็จโชคดีในงานผู้ใหญ่จะหนุนลัคนาราศีพฤษภเศร้าๆหม่นๆในเรื่องของความรักคิดถึงแฟนคิดถึงคนรักลัคนาราศีมิถุนจะมีรายจ่ายเยอะหมุนเงินหน่อยวันนี้ลัคนาราศีกรกฎอารมณ์ขึ้นขึ้นลงๆต้องการทางเพศสูงแต่บางครั้งบางทีก็อยากอยู่คนเดียวเอาแน่นอนไม่ได้ลัคนาราศี สิงห์จะมีความสำเร็จโชคดีการงานติดต่อประสานงานลัคนาราศีกันจะมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานวันนี้ภาระค่อนข้างจะเยอะลัคนาราศีตุลอารมณ์เหมือนคนอกหักอารมณ์เปลี่ยวๆลัคนาราศีพิจิกลูกน้องบริวารจะให้การสนับสนุนดีลัคนาราศีธนูจะมีความสำเร็จโชคดีในเรื่องของความรักทั้งวันลัคนาราศีมังกรการงานมีการแข่งขันสูงแต่ก็จะมีความสำเร็จลัคนาราศี กุมจะมีชื่อเสียงในงานที่ทำอยู่มีคนให้การสนับสนุนลัคนาราศีมีนระวังเรื่องการเงินการทองระวังรายจ่ายระวังมิจฉาชีพระวังเสียเปรียบเสียรู้ในเรื่องการเงินในวันนี้จบ